สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนติดกรรม เรื่องเล่านิยายที่จะนำความเพลิดเพลิน พร้อมด้วยคติธรรมสอนใจมาฝากคุณผู้ฟัง สำหรับในคลิปนี้ ดิฉันปานกวี ขอนำเรื่องราวของเพื่อนบ้านแสบ มาเล่าสู่ฟัง เรื่องราวนี้ สะท้อนแง่มุมอะไรบ้างในสังคม เรามาติดตามฟังไปพร้อมกันค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีชายผู้หนึ่ง ชื่อว่าลุงชาญ ลุงชาญเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่มีหัวใจที่เปี่ยมด้วยน้ำใจ เขามีที่ดินอยู่ผืนหนึ่ง ปลูกข้าว เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด และแบ่งผลประโยชน์ไว้ช่วยเหลือคนที่ขัดสนอยู่เสมอ ในหมู่บ้านนั้น ทุกคนต่างรู้จักลุงชาญว่าเป็นคนอ่อนน้อม ซื่อสัตย์ และไม่เคยเก็บความดีของตนมาอวดอ้าง ใครขอความช่วยเหลือ ลุงชาญมักจะยื่นมือให้ ปีหนึ่ง ฝนตกหนักไม่หยุดหลายวัน แม่น้ำเอ่อท่วม ล้นเข้าสู่หมู่บ้าน บ้านหลายหลังจมอยู่ในน้ำ ผู้คนต่างวิ่งว่อนหาที่พึ่งพิง ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ มีครอบครัวหนึ่ง บ้านถูกน้ำซัดจนแทบเหลือแต่เสา ไร้ที่อยู่อาศัย ไร้ที่ทำกิน เขาเดินมาขอความช่วยเหลือจากลุงชาญ ดวงตาเต็มไปด้วยความทุกข์ ลุงชาญเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเมตตา เอ็งกับครอบครัวมาพักที่ดินของข้าไปก่อนเถิบ จนกว่าน้ำจะลดลง จะได้ตั้งหลักกันใหม่ เพื่อนบ้านคนนั้นน้ำตาคลอ ก้มศีรษะขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ วันเวลาผ่านไป จากไม่กี่เดือน กลายเป็นหลายปี ครอบครัวเพื่อนบ้านนั้นยังคงอยู่ที่ดินของลุงชาญ ปลูกบ้านชั่วคราว กลายเป็นบ้านถาวร ไถที่นา หว่านเมล็ดข้าวเหมือนเป็นเจ้าของซะเอง ชาวบ้านบางคนเริ่มซุบซิบว่า เพื่อนบ้านคนนั้นไม่คิดจะย้ายออกแล้ว แต่ลุงชาญก็ยังคงใจดี ไม่เคยไล่ ยังแบ่งผลประโยชน์และที่ดินให้ทำกินเสมอ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปนานเข้า เพื่อนบ้านคนนั้นเริ่มเปลี่ยนไป เขามองที่ดินผืนงามด้วยแววตาโลภ เริ่มพูดกับลูกเมียว่า ที่ดินผืนนี้ถ้าเป็นของเราจะดีไม่น้อย จากความคิดกลายเป็นการกระทำ เขาสร้างบ้านหลังใหญ่ขึ้น หว่านล้อมคนรอบข้างว่าที่ดินตรงนี้คือของตน บางครั้งถึงกับพูดจาว่าลุงชาญเป็นเพียงคนที่เข้ามาทีหลัง จนวันหนึ่ง ลุงชาญจึงต้องเอ่ยปาก ข้าให้เอ็งอยู่เพราะอยากช่วยเหลือ แต่ถึงเวลาแล้ว เจ้าควรหาที่ของตัวเองเสียเถิด แต่เพื่อนบ้านกลับไม่สำนึก เขาหัวเราะเยาะแล้วกล่าวว่า ที่ตรงนี้ข้าอยู่มาตั้งหลายปี ใครๆ ก็เห็น ที่นี่มันเป็นของข้าแล้ว เพื่อนบ้านคนนั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เขาไปที่หน่วยงานท้องถิ่น ร้องเรียนว่า ลุงชาญไล่ที่ รังแกผู้น้อย ทำเป็นน้ำตาคลอหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อเรียกคะแนนสงสาร ข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนหลงเชื่อ หันมาประณามลุงชาญ ว่าคนใจดีอย่างเขากลายเป็นคนใจร้าย ลุงชาญเพียงได้แต่เงียบ ไม่โต้เถียง ไม่โกรธเคือง เขาเชื่อว่าความจริงจะต้องปรากฏในวันหนึ่ง ไม่นาน ความลับก็แตก มีชาวบ้านหลายคนออกมาเปิดเผยว่า ที่ดินแปลงนั้นมีหลักฐานเอกสารชัดเจนว่าเป็นของลุงชาญ และเพื่อนบ้านคนนั้นก็แอบอ้างโกหกตลอดมา ผู้คนที่เคยเชื่อเริ่มกลับใจ หันมาประณามเพื่อนบ้านคนนั้นแทน ไม่รู้จักบุญคุณ คนไม่ซื่อสัตย์อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ เพื่อนบ้านคนนั้นอับอายจนอยู่ต่อไม่ได้ หอบหิ้วข้าวของเก่าๆ ออกจากหมู่บ้าน เดินระหกระเหินไปในที่ไกลโพ้น ไร้ที่อยู่อาศัย ไร้คนช่วยเหลือ ต้องรับผลกรรมจากความไม่ซื่อสัตย์และความโลภที่บังตา ลุงชาญยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทำมาหากินตามวิถีธรรมดา ผู้คนกลับมานับถือและยกย่องว่า เขาคือคนที่ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และนิทานเรื่องนี้ก็สอนว่า ผู้มีน้ำใจย่อมเป็นที่เคารพ แม้ถูกใส่ร้าย ความจริงก็จะปกป้องเขา แต่ผู้ไม่ซื่อสัตย์ ไม่รู้คุณ ย่อมไม่มีที่ยืนในสังคม
สาธุคุณผู้ฟังทั้งหลาย นิทานเรื่องเพื่อนบ้านแสบที่เราได้สดับไปเมื่อครู่ มิใช่เพียงนิทานเล่าสนุก หากแต่เป็นกระจกสะท้อนสังคมของเราทุกวันนี้โดยแท้ ท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ ว่าลุงชาญนั้นเปรียบเสมือนบุคคลผู้มีเมตตากรุณา รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นยามเดือดร้อน ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ กลับไม่รู้จักคุณ คิดจะเอาเปรียบ คิดจะยึดสิ่งที่เขาได้มาเพราะน้ำใจของผู้อื่น นี่เป็นเหมือนกับสังคมปัจจุบัน ที่เรามักพบว่ามีคนบางกลุ่ม บางพวก ได้รับโอกาส ได้รับความช่วยเหลือ แต่แทนที่จะสำนึกบุญคุณ กลับใช้เล่ห์กลเอาเปรียบ ใช้คำพูดใส่ร้าย เพื่อให้ตนดูเป็นฝ่ายถูก และโยนความผิดไปให้คนที่เคยเมตตาช่วยเหลือตน ธรรมะที่ควรเรียนรู้จากเรื่องนี้คือ ความไม่รู้คุณ หรือที่พระท่านเรียกว่าอกตัญญูนั่นเอง อกตัญญูเป็นอกุศลกรรมหนัก ผู้ใดไม่รู้คุณ ไม่ระลึกคุณ ย่อมประสบแต่ความเสื่อมในที่สุด เพราะคนในสังคมย่อมไม่ยอมรับและย่อมประณามตน ในสังคมปัจจุบันนี้ เราจะเห็นตัวอย่างชัดทั้งในเรื่องของการเมือง การทำงาน หรือแม้กระทั่งในครอบครัว บางครั้งคนที่ได้รับความช่วยเหลือ กลับเอาเปรียบผู้มีพระคุณ ทำให้เกิดความแตกแยก ความทุกข์ใจ และสร้างความเสียหายแก่สังคมโดยรวม แต่ท่านทั้งหลายโปรดจำไว้ ความดีแม้ถูกกลบด้วยเล่ห์เหลี่ยม ก็ย่อมเปิดเผยได้ในที่สุด เช่นเดียวกับลุงชาญ ที่แม้จะถูกสังคมเข้าใจผิด แต่เมื่อความจริงปรากฏ ความดีของท่านก็งดงามยิ่งกว่าเดิม ดังนั้น นิทานเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจพวกเราทุกคน ว่าจงเป็นผู้รู้จักบุญคุณ จงซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบผู้อื่น เพราะกรรมใดที่ทำไว้ กรรมนั้นย่อมคืนสนองแน่แท้ และเมื่อเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือใคร ก็จงช่วยด้วยเมตตา แต่ก็ต้องใช้ปัญญาประกอบไปด้วย รู้จักประมาณ ไม่ให้ผู้อื่นล่วงเกินจนกลายเป็นความเสียหายแก่ตน